รสแห่งธรรมชนะรสทั้งปวง การพบเห็นคบหาสมณะ ภายนอก ยังเป็นสมณะภายนอก เออถ้าเป็นสมณะจริงๆที่เราเห็นบ่ว่าสิเป็นการเยื้องกายการเดินการคุยการห่มผ้าการนั่ง ยังก็แล้วแต่ถ้าเราเห็นเราก็เกิดความ สบายตาแค่นั้นเอง แต่ว่าการเห็นสมณะ ภายในคือเจ้าของเอง เอิ้นว่าความสงบ นั่นแหละ ชนะเบิดทุกอย่างก็คือการเห็นความสงบในตัวเองต่างหากล่ะ การเห็นความสงบภายนอกคือการเห็นบุคคลผู้อื่น เออมันก็ยังเป็นของนอก เออบ่สามารถที่จะเฮ็ดให้เจ้าของสงบแท้จริงได้ ได้แค่ว่าเปลือกๆเออสงบแค่ว่าเออสบายตาน่าศรัทธาเนาะน่าเคารพเนาะเพิ่นนะแค่นี้เอง นี่ยังมีความปรุงแต่งภายในภายภายในเจ้าของอยู่นี่ เป็นเพิ่นดีๆเนาะเพิ่นเรียบร้อยเรียบร้อยเพิ่นเว้าม่วนๆเนาะเนี่ยได้แค่นี้นี่ยังปรุงแต่งอยู่เห็นบ่บ่ได้สงบซะเลยซ้ำไปแต่ว่าเป็นการชื่นชมยินดีธรรมดานิดหน่อย เปรียบเสมือนกับการโมทนาบุญเอง แต่ว่าถ้าได้เห็นความสงบของตนเอง สงบ เฮาสิรู้เองหรอกถ้าความสงบของตนเอง การฟังธรรม จากผู้อื่นยังเป็นของนอกแม้นสิละเอียดถี่ถ้วน ปราณีตสุขุมมากขึ้นใดก็สร้าง เออได้ทำความเข้าใจได้ ถึงกระนั้นมันก็ยังเป็นของนอกคือเก่า แต่ว่าเวลาใดที่เฮาได้ ถึงรสชาติแห่งธรรมแท้ๆเลย อย่างเช่นว่าทุกคนเกิดอาการปีติจังซี่นี่เป็นรสชาติของเจ้าของเองที่ได้ประสบพบเห็นเอาเอง อันนี้แหละจังว่ามันชนะรสทั้งปวง เออ การได้ยินได้ฟังของผู้อื่นยังเป็นของผู้อื่นเลย แต่ว่าการได้เห็นของเจ้าของเองเป็นเองเนี่ย เออเทียบกันบ่ได้นั่น ออกจากความรู้สึกของเฮาเองเลยเป็นจังซั่น นั่นแหละการพบเห็นคบหาสมณะภายนอกก็ยังว่าก็มีความสบายใจนิดหน่อย ยังมีความยินดีอยู่นิดหน่อยหรือว่า เกิดความน่าเลื่อมใสเคารพศรัทธาอยู่ แต่ถ้าการเห็นสมณะในตนเองเนี่ยคือความสงบของตนเองคือสงบ ภายในจิตใจของเราเอง ไล่การปรุงแต่งแสวงหาไปในทางที่ เราร้อนกังวลคือ ทีนี้การเห็นธรรม เออ บ่แม่นว่าไปเห็นโดยภายนอกการภายนอกก็คือการแค่ได้ยินได้ฟังมาเราเพื่อที่จะน้อมเข้ามาสู่ตนต่างหาก เออถ้าเราเห็น ความจริงที่เกิดกับเราเอง ความจริงกับที่เกิดกับเราเองแล้วนั่นแหละ จึงว่ารสแห่งธรรมอันนั้นเป็นของเราเองแม้นที่น้อยหนึ่งก็สร้าง เออนั่นเป็นความจริงของเฮาเป็นธรรมของเฮา เออ เพิ่นสิแสดงธรรมมากมาย ละเอียดละออหรือน่าฟังตื่นเต้นพิสดารมาได้ก็ตามถ้าเจ้าของบ่เคยเห็นเองบ่เป็นเอง มันก็แค่นั้นแหละบ่ปลื้มบ่ถึงเออบ่ติดนะครับ แค่ได้ยินได้ฟังมาก ซื่อๆธรรมดาแต่ว่าถ้าได้ฮู้ได้เห็นโดยตนเองแล้วเอออันนั้นแหละเป็นของเฮาแบบบ่มีวันลืมก็แล้วกัน เป็นจังซั่นคำว่า ถึงสิเป็นการพบเห็นคบหาสมณะภายนอกก็อย่างหนึ่งแต่ว่าสู่สมณะภายในคือเจ้าของบ่ได้ ความสงบนั่นเองคำแปลว่าสมณะสงบ สงบของเจ้าของเอง มันที่สงบจากภายใน เออบ่คิดเดือดร้อนสร้างไผ บ่อิจฉาริษยาไผนี่ความรู้สึกตัวนี้มันออกมาเพิ่มนี่ภายนอกก็สงบนำ เออบ่อยากปากบ่อยากเว้าอิหยัง ใส่ร้ายกับไผสิธรรมดาอยู่พอสำนั้น นั่นแหละทั้งว่าความสงบจังกระสร้างสู่ความสงบในตนบ่ได้การเห็นสมณะภายในตนนั่นแหละสูงสุดละ คือเฮา ได้ยินเขาเจ้าเว้าเรื่องสมมุติว่าเว้าเรื่อง เว้าเรื่องผีนะ เฮาได้ยินได้ฟังเฮาก็ตื่นเต้นได้อารมณ์กับเขาอยู่ เออจักแต่ว่ามันเป็นจังไดได้แค่นึกคิดจินตนาการไปกับเขาซื่อๆแล้วก็รู้สึกว่า มีอารมณ์ร่วมซื่อๆเด้แล้วก็แล้วไป ถ้าเจ้าของเห็นเองเดี๋ยวบัดนี้ นั่นแหละคือของจริงคือจริงของเจ้าของเองอย่างสั่น การเห็นธรรมก็คือกัน เป็นไปตามลำดับลำดับธรรมของไผของมัน คือเฮา เกิดความซาบซึ้งลึกซึ้งในธรรมนั่นสิ นั้นเฮาสิได้ยินได้ฟังธรรมขอความเดียวก็สร้าง ถ้ามันเกิดถึง ความสงบของมันจริงแล้วปึ๊บอาการหนึ่งก็สิเกิดขึ้น คืออาการปิติโดยเฮาก็บ่เข้าใจว่ามันเป็นหยังคือเฮาจุกเขาไม่ได้ข้อหรือว่าอยากไห้ เออนี่ภาษาโลกเขาว่าไห้ แท้ที่จริงแล้วมันปลื้ม มันสงบเขาในระดับนั้นของมัน เออแล้วมันก็สิแสดงออกมาทางกาย คือมี น้ำตาไหลจังซี่หางว่ามันไห้ ภาษาโลกเขาเขาว่าไห้นั่นเอง เป็นลักษณะนั้น หรือบางคนก็เกิดความรู้สึกอิ่มและขนลุกนี่ก็อีกแบบหนึ่งนั่นล่ะ นั่นแหละถ้ามันไปพอพบพอความสงบหรือได้รสแห่งธรรมอะไรอันหนึ่งที่เฮาเข้าใจซาบซึ้ง เข้าสู่ความรู้สึกของเจ้าของได้พึบ ออกมาเนี่ยคือความอิ่มเอิบ เบิดมื้อนั้นบ่หิวบ่อยากกินหยัง อิ่มอยู่จังซั่นนึกถึงข้อความธรรมตัวนั้นเวลาใดที่มันเป็นมันเกิดกับเจ้าของเองเกิดกับจิตวิญญาณของเจ้าของเองจังซี่เออมันสิปลื้มอิ่มจังซั่น นั่นแหละคือว่า ธรรมภายนอก มันก็แค่นั้นแหละ ถ้าธรรมภายในที่เฮาได้รู้รับรสชาติของมันเองฉันจึงว่า รสแห่งธรรมชนะรสทั้งปวง รสชาติอื่นๆอันเป็นอาหาร ขนาดจานเดียวกันแท้ๆบางคนก็ยังว่าเข้มเนาะจางเนาะกินนำกันสิบคนก็เลยเป็นจังซั่น รสชาติจังซั่นมันสามารถแบ่งปันกันได้ เมื่อเอามากินเบื้องแล้วหลายๆคนก็ยังวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานาที่จะให้เหมือนกันก็บ่มีดอก ในสิบคนสิบ่ปากเดียวกันเสียงเดียวกันก็บ่แม่น ย่อมมีความปรุงแต่งไปต่างๆนานาของไผของมัน ตามความยึดและความอยากของตน ยึดในรสชาตินั้นโอ้ยบ่แซ่บดอกผู้นึงก็ว่าแซ่บนั่นไปจังซั่นที่ ทั้งๆที่อันเดียวกันนั่น นั่นแหละจึงบอกว่าการฟังธรรมย่อมเป็นไปตามลำดับลำดับของไผของมัน บางคนฟังแล้วเครียด สูนเครียดไปเลยก็มี บางคนฟังแล้วเอามาใส่ใจคิดพิจารณาแล้วก็ทิ้มไป บ่ได้ใคร่ครวญต่อเนื่อง บ่สืบต่อเนื่อง บางคน ฟัง แล้วก็เอามาคิดพิจารณาเห็นจริงตามที่เป็นจริงนะ โอ้มันแม่นของเพิ่นตะกี้กูบ่รู้อีหลีนะไปจังซั่นนี่เริ่มเริ่มเห็นธรรมเห็นบ่ แล้วก็เริ่มสิปรับ ปรับ การคิดการเว้าการกระทำต่างๆของเจ้าของเพื่อให้เขา ลักษณะนั้น <coughs> ฉะนั้น คำว่า ธรรมะนี่คือความจริง ในชีวิตจริงของเฮาเอง ถ้าผู้ใดเลยถึงรสชาติแห่งธรรมแล้ว มันก็จริงของไผของมัน ในตามลำดับลำดับคือว่าสิเว้าทั้งเบิดก็บ่ได้เป็นไปตามลำดับของไผของมัน <coughs> หมายถึงว่าให้เฮาค่อยๆมาเรื่อยๆขี้คร้านก็มา มาแบบขี้คร้านแหละ ขยันก็มามาแบบขยันนี่แหละ เออ มาแบบขยันเป็นใด มีอารมณ์มันอยากมาอยากมา จะคนสิฟ้าเฮ็ดหยังเนาะเนาะเห็นบ่อยากมาอยากมามาฮอดดอกคร้านก็มี เนาะ นี่ บัดนี้ บอกพวกขี้คร้านมาจักไปไสไปวัดนี่แหละมาเราขยันก็มีนี่เห็นบ่ไม่เที่ยงจักอย่าง ไม่เที่ยงจักอย่างเป็นจังซั่น อะไรจังว่าขี้เกียจก็มาขยันก็มาขี้เกียจก็ทำขยันก็ทำจังว่าเฮ็ดไปเถอะเรื่อย สักวันหนึ่งมันก็ต้องพอนะ เออคือเฮาย่างเส้นทางของมันอยู่แล้ว ในทางทางนี่ตรงไป เออทางนี่ตรงไปย่างซิกแซกมั่งก็ก็ย่างในทางเข้าใจว่าล่ะย่างซิกแซกมั่ง เออผู้ย่างตรงก็ย่างตรงไป ผู้ย่างซิกแซกก็ซ่าแน่ <laughs> นี่จังว่ามันบ่แน่นอนดอกอิหยังก็ดีแต่ ขี้คร้านเนี่ยไปอยู่บ่ไปอยู่บ่อ๋อ บ่เฮือนบ่มีแนวเฮ็ดดอกเว้ยจังซี่ก็ไปเห็นบ่ มาฮอดแล้วมันขยันก็มี <laughs> เป็นจังซั่น ขอเยาะว่าตั้งแต่เฮาย่างไปเรื่อยแม่นช้าหรือเร็วก็สร้าง มันก็ถึงคือกันนั่นแหละ ย่างไปคือเต่านี่ก็ถึงว่าแต่จะไปตกทางออกนอกทางแล้วมันก็ไปอย่างนึงก็หลงป่าไปล่ะเนาะ เสื้อสิกลับขึ้นมาทางไหนพอแห้งอยู่ <coughs> จังว่าขี้เกียจก็ทำขยันก็ทำขี้เกียจก็มาขยันก็มาเด้อ เออมาโลดเฮ็ดไปหั่นแหละ แต่เฮาสิรู้จักเองดอกนาไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเออเวลาเฮาเป็นเองของเฮาเองเฮาสิเข้าถึงเด้ อันเพิ่นเว้าเปรียบเทียบจังซั่นจังซี่ก็คิดไปนำซื่อๆบ่ทันได้เป็นของจริงของเจ้าของ ถ้าเฮาไปเห็นแล้วเป็นของจริงของเจ้าของแล้วอ๋อมันเป็นแนวนี้ทันทีเลย บอกง่ายๆทำแนวนี้แหละบ่มีหยังลึกลับซับซ้อนดอก เฮ็ดไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆอย่างนั้นก็เฮาทรงอารมณ์อันเป็นกุศลไว้เฮ็ดให้มันชิน ชินในการคิดการนึก ให้มันเข้าถึงความรู้สึกให้ได้ในความชินนี่เป็นเอง เออมันก็โตมันก็ บ่ฮู้ว่ามันสิโนมัติหรือบ่โนมัติมันก็เป็นของมันไปเรื่อยๆดอกนา เฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็ชินเมื่อใดบ่ได้มารู้สึกว่าอยู่บ่ได้ก็มีเห็นบ่ล่ะ มันชิน มันสิเป็นมันคิดฮอดนั่นนี่คือชินได้คิดฮอดล่ะ เออ ตัวอยู่หน้าใจอยู่วัด เห็นบ่ เออหามันตายมันไปสวรรค์เลยจักบ่ล่ะ <laughs> เออโอ้ยอยากเห็นนี่ อยากว่า เพิ่นทำวัดละมั้งป่านนี้เห็นบ่สมมุติเราคิดนะเออ ยังไปล้มขุมอีปูหัวฟาดคู่ตายซ้ำไปสวรรค์เด้น่ะจักว่าล่ะง่ายๆ เออ แต่ว่าตัวอยู่วัด บัดนี้ตัวอยู่วัดใจอยู่น้ำงัวไปเป็นเหางัวด้วยสิบอก <laughs> ระวังดีๆไปเกิดเป็นงัวเป็นเหางัวเป็นอย่างที่มันอยู่น้ำงัวนั่นแหละใกล้ๆงัวนั่นแหละ ยึดติดที่ไหนยังไปเกิดที่นั่นเลยอะไรจังว่าพยายามทรงอารมณ์มันเป็นกุศลไว้มากๆ ทุกคนได้จุดอุณาโลมแล้วมันสิเหตุการณ์เหตุงานอย่างกะสร้าง เออให้มันเกิดความรู้สึกมึบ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 อยู่ระหว่างกลางหน้าผากเฮาให้มันได้ เออมันเฮ็ดเวียกไปนำมันเป็นไปนำนาเป็นจังซี่ว่าเป็น เนาะ เป็นอยู่ว่าอารมณ์เจ้า
เป็นอยู่ค่ะแต่ว่าบ่เป็นเบิดมื้อ
เออ
เป็นบางเทื่อ
บ่เป็นเบิดมื้อแล้วคิดฮอดผู้บ่าว <laughs> คิดฮอดผู้บ่าวตุ้ย ติ <laughs> อืม แม่นอยู่บ่
แม่นอยู่ค่ะ
เฮ้ยปานนั้นยังไปคิดฮอดอยู่ปานนั้นว่าบ่มัก เนาะ <laughs> อะไรทรงอารมณ์มันเป็นกุศลไปเรื่อยๆถ้ามันคิดไปออกทางใหม่ปุ๊บนี่เฮ็ดจังใดมันก็มาเบิดมื้อแล้วเป็นหยังคือว่าถิ่มความรู้สึกตัวนั้นออกความรู้สึกสิเป็นห่วงผู้นั้น คิดฮอดผู้นี้อยู่นั่นน่ะจักว่าล่ะ มันได้มาเบิดมื้อแล้วมันเฮ็ดหยังได้อีกเอามันอยู่นี่ล่ะเบิดมื้อ จับพระพระมั่งสวดมนต์บทนั้นบทนี้มั่งก็ว่าไปที่ เออได้ว่าทรงอารมณ์มันเป็นกุศลไปเรื่อยๆ <coughs> ถ้ามันเต็มแล้วมันก็รู้จักเองดอกนาตามลำดับของมันนั่นแหละ นั่นได้ก็ดี ตะกี้เฮาบ่จักหยังตัวเนาะ เดี๋ยวนี้ก็รู้จักอยู่บ่ฮึ <laughs> ตะกี้ว่าบ่จักหยังค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ยังหูจักอยู่บ่หลายปีแล้วนี่ หลายอย่าง พระยิสินสงสัยหยังอีก คาถาเข้าใจหรือบ่คาถา คือคำสอนบทหนึ่งหนึ่งความหนึ่งหนึ่ง อัตหิอัตโนนาโสนี่หนึ่งคาถา นั่นแหละ คืออย่างอันแต่เป็นบทยากๆคือว่าทเวมีภิกขเวอันตาปปชิเตนะนะเสวิตพายโยจายังกามิสุกามสุขาลิกานิโยโคนี่กันหนึ่งคาถาแต่ว่าเออยาวแน่เห็นว่าล่ะดูก่อนภิกษุทั้งหลายเนี่ยพวกเธออย่าเข้าไปในที่สุดทั้งสองส่วนเออทั้งความยินดีพอใจและไม่ยินดีพอใจนั่นนะพวก เขาว่าอย่าสุดโต่งทั้งสองส่วนนะนี่ก็หนึ่งคาถาเด้อ นี่คือเฮาเว้าเรื่องของคำสอนในพุทธศาสนา อันอื่นๆนั่นน่ะ โหยมันเว้าละมกก็ยังอยู่เออ เป็นธรรมดาคาถาอันพวกนั้นเป็นคาถาจิตตัว พวกนั้นแต่โลกเขาว่าคาถา เฮ็ดจังซั่นเฮ็ดจังซี่เด้อ เออคาถา มหาเสน่ห์หยังก็ว่าไป ที่จริงคาถามหาเสน่ห์ของคนทางโลกมันบ่แม่นเด้ยายศิลว่าว่าแล้วเขาสิมามักนั่นจะว่าว่า ว่าแล้วมักเขาเด้ แม่นบ่ซั่นพวกเจ้าว่าว่า อยากได้เขาแห้งๆว่าอยู่ว่าซั่นเด้ว่าเรามักเขาเนาะ คือเขาว่าคือเขาหลงจังซี่หาว่าหัวว่าสิใส่ผู้นั้นตั้งแต่มันหลงเขาเด้รู้จักบ่แม่นบ่
บัดมันต่างกับคำว่ามนต์นะครับบัด
มนต์ก็ยังว่าเครื่องสวดกำกับใจ แม่นสิสวดมนต์มนต์ทางโลกแม่นบ่ มนต์ทางโลกก็คือคาถาทางโลกเออ ก็เลย อันใดที่มันกำกับใจสวดมนต์เด้อแต่ว่าของเฮาท่านท่านก็ว่าสวดมนต์คือกัน คือสวดอิติปิโสภควานี่คือเอิ้นสวดมนต์นั่นบ่ เออ บัดนี้ทางโลกเขาไปสวดเขาจะเขาสิสวดหยังแล้วอมแสลงแงงมือกูแข็งกูบายเล็กกลางมือกูขาดเล็กตาย นั่นก็คือมนต์เขามนต์ทั้งโลก เนี่ยนี่เห็นบ่มันมาปนกันเห็นบ่ว่าแต่เฮาแยกเอาเฉพาะของพระพุทธเจ้าเฮา คำว่าคาถาหรือว่ามนต์ก็คือสวด บทที่มันกำกับใจคำสอน หรือที่ว่าภาวนาพุทโธนั่นเอิ้นมนต์ก็ได้เข้าใจว่าล่ะเออมันกำกับหยังซั่น กำกับใจบ่ล่ะ นั่นแหละมนะแปลว่าหยังซั่น จักตมานี่เห็นบ่ มานี่ก็ฮิปโปซั่นแหล้วมานี่ เออธรรมนะก็จะคอนนั่นแหล้ว เออผู้ใดเป็นปีติ ชู้ใจเด้ อีเปิมบ่ <laughs> ชู้ใจ บักเปียวบ่ ยังแมวอ่ะ หูจักสัมบบุรุ่นนี่ มันหูจักอยู่บ่ สูเรียนมานะมานีมีตาอยู่บ่
เรียนอยู่ค่ะ
เด้ มันเศร้าเหี่ยวใส่บอลแล้วบ่
ค่ะ แต่ว่าคันยาวปานนั้นไปเหี่ยวมันก็เหี่ยวอยู่ค่ะ เอาแบบได้กับเหี่ยวคือกันล่ะ
นี่แหละเขาเอิ้นว่าบ่ทันรู้จักอะนี่แหละบ่ทัน มึงสิอธิบายมาหยัง ฮะมึงอยากชนะติ เฮ้ยอีห่ามึงเอ้ย จริงก็ตามบ่จริงก็ตามอย่าปรุงแต่งอยากว่า เออ เข้าใจว่านี่ จริงก็ตามบ่จริงก็ตามอย่าปรุงแต่ง ต้องอธิบายเหตุผลว่ะเห็นว่า อยากชนะ จะเกิด จริงก็ อย่าปรุงแต่งหยุดกึกอย่าว่าหยุด บ่จริงก็หยุด นี่แหละเขาว่ารู้เท่าทันอารมณ์ อันนี้มึงรู้บ่ได้เท่าทันเลย มึงอยากกัน แสดง เหตุผล ถ้ามีเหตุก็มีผลก็มีความรู้สึก เข้าใจว่าล่ะก็มีความรู้สึกว่าผิดถูกเด้นั่นเห็นว่า จังซี่แหละธรรมะมันเป็นจังซี่ เข้าใจว่ายายฮิปโป เออ เจ้าไปเถียงกันกับตัดสินของเจ้า อะไรจังว่า จริงหรือว่าจริงกะสร้างมันบ่แม่นเรื่องข้อขาดบาดตาย บ่แม่นเรื่องเหตุของเสียชีวิตและทรัพย์สินเสียหายใดๆทั้งสิ้นนิ่งๆนี่คือธรรมะ เออให้มารู้ความจริงในความรู้สึกเจ้าของว่าเจ้าของได้ทำหรือว่าได้ทำแบบใด นิ่งๆเป็นลักษณะนี้คือธรรมะ บัดนี้เวลาคนทางนอกเว้ามันก็อยากมันสิชิน อันใดที่บ่แม่นเรื่องที่เป็นเรื่องข้อขาดบาดตายได้มีผลใดผลเสียอีหยังกับชีวิตจังซี่เสยโลดเข้าใจบ่ล่ะ ซึ่งเด็กวัยรุ่นเขาเว้ากันเถียงกันแยกๆเอาชนะทั้งความคิดเห็นกันซื่ออวดอ้างกันซื่อ บัดนี้เฮาได้นำธรรมนี่เอาไปใส่กับชีวิตจริงตัว เห็นบ่ล่ะ เออหาเล่นยักยักแยกแยกแล้วก็ถามกันนั่นนี่ปรุงแต่งไปเลยก็ไปตามความคิดปรุงแต่งเด้ นั่นแหละ พยายามรู้มันทันตัวนี้อยาก รู้ ถ้าเฮามาทันตัวนี้เฮาก็เอาธรรมะ ที่ได้ยินได้ฟังนี่ไปใส่กับชีวิตจริง สิเว้าอีหยัง พากันไปหาเล่นบางหันบางนี่ท่านสิมีหยังเนาะ เออ นั่นแหละ นั่นแหละเขาเอิ้นถ้าบ่มีเหตุมันก็บ่มีผลดอก มันจะปรุงแต่งตีเห็นบ่มีผล ผลหยังอยากแสดงอยากว่า ถามผู้มันมีปัญญาแน่เห็นปะ มันยังดีอยู่เลยมันมีปัญญาอยู่เด่น เออ แต่ว่ามันบ่ทันซื่อ มันบ่ทันความรู้สึก เออบัดนี้ให้แนวคิดมันคือปัญญา แต่ว่ารอบรู้ในกองสังขารถ้าหยุดสังขารคือความคิดได้ก็บ่มีเรื่องหยัง เข้าใจว่าล่ะ โอ้แม่นเข้าใจลูกมันบ่เข้าใจ คือเนี่ยคือว่าเปรียบเทียบแหละพวกเขาเจ้าตั้งใจมาภาวนาเห็นละ เออเป็นได้นอนหลับดีบ่นั่นแหละ เออ หลับดีอยู่ค่ะเห็นบ่ล่ะมันทันอยู่บ่นั่น เออเอ้ามานอนตัวนี้บ่ได้มาภาวนาเห็นบ่ เขาเจ้าว่าท่านซื่อที่จริงนะเขาเจ้ามีขอวัดเด้อสิบอกให้เด้อ ตอนเย็นเขาเจ้าสิทำวัดเป็นปกติแม่นอยู่ผู้เดียวก็สร้างทำอยู่เฮือน ตอนเช้า ตีสามเขาเจ้าสิลุกขึ้นทำวัดเป็นปกติ แม่นวัดนี้บ่พาเฮ็ดเขาเจ้าก็เฮ็ดส่วนตัวของเจ้านั่นคือข้อวัดปฏิบัติของเขาเจ้า แม่นอยู่เฮือนเขาเจ้าก็เฮ็ดแบบนั้น แม่นไปปฏิบัติวัดใดก็สร้างก็เฮ็ดไปตามธรรมเนียมวัดนั้น เออ นั่นสุว่าคือมาหาเฮานี่เฮาบ่ได้ทำวัดเช้าเขาเจ้าลุกทำเอาเอง นี่คือข้อวัดปฏิบัติจึงบอกว่ามรรคกับผลอยู่นำกันเด้อมรรคเป็นต้นผลเป็นปลาย นั่นให้รักษาตัวนี้ไว้เออมันสิไปไสหว่าก็มันอยู่ในทางของมันอยู่แล้ว รักษาไว้ เขาเจ้าชินได้บัดนี้จากว่าชิน นั่นแหละชิน เวลานี่ยามแลงมาเตรียมตัวทำวัดพับโลดเห็นบ่ เป็นระเบียบเรียบร้อยเสมอกันเบิดเห็นบ่ล่ะ ยามเช้ามาก็ตื่นปุ๊บนี่เขาเจ้าเฮ็ดจนชินเบิดแล้วตีสามปุ๊บก็ลุกขึ้นทำวัดเลย เนี่ยเขาเจ้าเฮ็ดจังนั้นเลยเอิ้นว่าข้อวัด ข้อวัดปฏิบัติของเขาเจ้าเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว พวกเฮาบ่ทันได้ท่านมีข้อวัดดอกแต่ ถ้ามาหลายซะก่อนจังสิพาทำวัดยามเช้า เออ ตอนนี้หลงเหลง นี่ขี้เมาผู้เดียวจะไปทำอีหยัง คือขากคือขากอยู่นี่แหละ เอาไปเมื่อ